สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้อ้ายเด่นพา มาเยี่ยมสวนครับ มาเบิ่งสวน เศรษฐกิจพอเพียงสวนไผ่ ก็สิมี สวนไผ่เป็นหลักครับสวนไผ่แล้วก็มีปลูก ไม้ปลูกผักปลูกบักเขือครับนี่ครับสวนไผ่สามพี่น้องครับ สวนไผ่สามพี่น้อง ตำบลคำเลียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม สนใจหน่อไม้นะครับเด้อหน่อไม้สดๆก็ตามนี้แหละครับผู้ใดอยู่ใกล้เคียงเนาะ หรือจะมาศึกษาดูงานกับมาได้เลย แม่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน บ้านหัวหนองหมู่10ตำบลคำเลียงครับ มา เดี๋ยวอ้ายเด่นจะพาไปเดินชมครับ ว่ามีอีหยังเนี่ย หลากหลายครับพี่น้อง บรรยากาศดีๆ โอ้ยลมสวยๆ แดด 4-5 โมง ผักคากะเก็บ เสมอ บักสีดาเฮาทางพุ่นบ่จักหน่วยไง
มันบ่ มันบ่ค่อยมีหรอก มันแล้งเนาะ
มันแล้ง ผักคาก็พอได้เก็บอยู่นี่ ปลูกแกมกันไปเลย สุหม่อง ปลูกสุกอย่าง เก็บมาไว้ละ ผ้ายางมึง สวนไผ่กันมันขามไปได้ยังไงเลย นี่ครับ ไผ่กิมซุงป่ะเพิ่นเอิ้น นี่ เรามีโคมาขุดครับแล้วก็ปลูก ถ้าดีกับปลูกกล้วย เนาะปลากล้วยปลาหยัง ไผ่กิมซุงกิม นี่ครับบักเขีย หมองอเดนมาเก็บ ไปกินกับมันเขาหันนี่ นี่ต้นบักติ๋ว เขามาสิว่ามีหนองครับหนองหนึ่งมันขุดสอง หนองนี้เป็นหนองที่สองเด้อ นี่ขุดหนองที่สองเดี๋ยวพาไปยางมาเบิ่งสวนไผ่ครับ สวนไผ่สิเป็นฝั่งนี่หลายครับฝั่ง ทาง สายมือทางเขามาที่แรก นี่ครับ ลมเลื่อนครับ ไผ่ สวนไผ่ ร่มรื่นครับเป็นไผ่กิมซุงไผ่เลี้ยงครับ มาปลูกเพิ่นก็ได้ขายตลอดนะครับนี่ ขายตลอด สั่งได้ครับ ราคาก็เลยดีอยู่ครับ หลายครับไปสู้ผลทางไอเดียนยางมากครับ ยาวเลย นะอันนี้เป็น จากทีหน้าเลยครับนี่ทีหน้าส่วนนี้เพิ่น ขุดสระน้ำอีกครับเพราะว่าเฮา มันอยู่กลางทงไหม นี่ครับนี่ก็ เป็นสระน้ำนั่นก็เป็นหน้าอีกครับ 3-4 หนอง ทางกันหน้าไอเด่น ฟังหันครับอันนี้เป็นของหน้าครับ ของหน้าผมอันนี้ ผู้ใดสนใจก็ ลองมาเบิ่งได้ครับ แต่ปกติคลองต้องมีน้ำเบิดเลย มาเดี๋ยวก็สิพายางชมเรื่อยๆครับ <laughs> ช่วงนี้ก็สิบ่งามปานใดเด้อพี่น้องเด้อ พาเบิ่งกว้างดิ อันนี้ปลาบักซีดา บักซีดาสิ ปลูกเป็นแถวครับนี่ ฟังนี่ ไปพุ่นเลยแล้วก็อ้อมไปพุ่นครับ แต่พอมีแต่บ่ได้หลายครับคือขายมือละเล็กละน้อยนะ ขายก็คือเงินเขาเสมอเนาะ นี่ครับ ห่อไว้ เดี๋ยวผ้าร้อย ซิมหาหน่วยซิมจักหน่วยกันนะ <laughs> ซิมบักซีดาโซ่กันนะ มีหน่วยใดเป็นได้ กินได้ไปนี่ ฝรั่งไร้เมล็ดครับนี่ กับพ่อได้เก็บครับบ่หลายเพราะว่ามันแรง แต่ยังได้ขายคือเก่า นี่ครับผู้ใดใส่ชีวิตแบบบ้านๆนี่ละ ตรงหน้า นี่ปลาบักแข่ง บักแข่งที่ไอเดียนมาเก็บบางหันนี่ครับ นี่ครับปลาบักแข่ง โอ้ยบักแข่งเอ้ยแต่บักเงี้ยสดๆ บักแข้งบักแข้งคืออยู่นี่เพิ่นเป็นปลอดสารพิษเบิดเลยครับไม่มีการฉีด ใส่ ชีวภาพ จากเจ้าของเพิ่นนั่นฮอแล้วเพิ่นสิฮู้ว่าต้นใดมันแก่เพิ่นก็สิไป เอาแถวนั้นครับ ต้นบักซีดาครับแต่ว่ามัน เก็บไปหลายสุดแล้วล่ะ เห็นบูป่าบูป่าหน่อไม้กำลังสิโผล่ ก็กวด
มือละ2 ถุง3 ถุง ฝน มันฝนตก
ฝนบ่ค่อยตกครับ กรอบกรอบบักซีดา มาครับอันนี้ก็สิพายางเมือง บรรยากาศสวนไผ่ทางเขามาครับนี่ เฮาตอนนั้นเฮาไปอยู่ทางพุ่นเนาะ <laughs> สวนมาทางนี้ นี่แหละครับ เปลี่ยนจากที่นาเนาะจากเฮ็ดนาทั่วไปนี่ครับเฮ็ดนาเบิดทุกคนนี่ เฮ็ดนา บัดนี้เพิ่นก็มา ขุดแล้วครับนี่ แมคโครขุดเป็นคลองเป็นโน่นไว้ ปลูกไผ่ กับไผ่เลี้ยงนะครับมันจะมีจังสิได้ขายนอครับ บ่ได้ปลูกกอไผ่บ้านเฮา หลาย เก็บซุมื้อครับเพิ่นว่า มีคนสั่งก็เก็บให้มันเกิดหลายก็ต้องเก็บออกไปสับ ให้มันเกิด จงไว้บ่หลายเด้ต้นครับสังเกตเบิ่ง นี่ นอ นี่ครับนอ นี่ครับมาเก็บบรรยากาศ นี่ครับทางเขา แม่นเบิดครับนี่ ลงพี่พุ่นละมีแต่ป่าไผ่ สวนไผ่ครับ ขอบคุณผู้ที่เขามารับชมติดตามช่องนี้นะครับเนาะคลิปนี้ก็ถือว่ามาพามาชม สวนเศรษฐกิจพอเพียง สวนไผ่สามพี่น้อง บ้านหัวหนองหมู่10ตำบลขำเลียง อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับเด้อเบอร์กะ อยู่ป้ายไว้นิวเทเดนถ่ายไว้ตั้งแรกครับตอนเริ่มคลิปเลยเด้อ ผู้ใดสนใจ หน่อมงหน่อไม้กะลองมาติดต่อเพิ่นเบิ่งครับ เพิ่นเป็น ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้ซอยผู้ใหญ่บ้าน ข้ามาเก็บบรรยากาศ ถือว่าเปลี่ยนจากที่นา เป็นสวนเศรษฐกิจพอเพียงกะหารายได้ตลอดปีครับ จะได้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆที่เขาเข้ามารับชมติดตามช่องอ้ายเด่น สวัสดีครับ